ครับแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตก ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี เช้ามาก็หิ้วปุ๋ยมานะครับหิ้วปุ๋ยมาครับผม การใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยของผมก็จะประมาณว่าเนี่ยครับปุ๋ย อันนี้เป็นสูตรโดยประมาณนะครับจริงๆแล้วจะต้องใช้สูตรประมาณสิบห้า ห้า ยี่สิบ หรือยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใส่อยู่เป็นประจำเราก็จะใส่อยู่สี่จุดนะครับ ก็คือจุดที่หนึ่งตรงข้ามกันนะจุดที่หนึ่งจุดที่สอง ตรงนู้นนะครับจุดที่สามจุดที่สี่ก็คือสลับกันไปแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยให้รอบต้นเอง แต่วันนี้ก็เอาอย่างนี้นะครับผมก็ ปุ๋ย ก็ไม่ต้องเยอะแล้วครับกำมือเดียวครับใส่ลงไปครับแบบนี้ แล้วก็เอาจดเนี่ยฮะ เท่านี้ก็อยู่แล้วครับฝังนะครับผมคือที่สวนนี่ใช้วิธีฝังปุ๋ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยฮะ ประมาณนี้ ก็แล้วแต่นะครับเดือนเดือนละครั้ง หรือว่าถ้าเราใส่คู่อย่างนี้ก็ สองเดือนครั้งก็ได้ครับแต่ดินผมมันดีอยู่แล้วนะแต่ผมก็แค่มาเพิ่มให้เท่านั้นเองครับผม เพราะว่ากล้วยหอมอยากให้มันใหญ่อยากให้มันโต อยากให้มันดกมันก็ต้องมีอาหารกินเนาะครับผม อันนี้ก็โตวันโตคืนแล้วนะครับช่วงนี้ก็ปล่อยหญ้าลุกลามเข้ามาเพราะว่ามันใกล้แล้งแต่ถ้าฝนยังตกอยู่อยู่ ผมก็เดี๋ยวก็มาตัดครับแต่ถ้าใกล้แล้งเมื่อไหร่ก็คือจะปล่อยหญ้าเข้ามาลก เพื่อซับความชื้นไว้นะครับผม การใส่ปุ๋ยก็มีเท่านี้แหละครับผมสลับกันนะครับสี่จุดอย่างที่ผมบอก ก็คือเอาให้มันได้รอบต้นเอาให้มันได้รอบวงต้นนี่แหละครับผม เราก็สลับกันไปอย่าหว่านเลยครับหว่านแล้วหว่านทิ้งหว่านขว้างมันสูญเสียไปกับอากาศหมดนะมันสูญเสียไปกับน้ำสูญเสียไปกับความร้อน เราก็ใช้วิธีฝังลงใต้ดินแบบนี้แหละครับผม คือเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดและ การฝังนะครับ ก็ส่วนสูตรปุ๋ยใครจะประยุกต์อะไรยังไงก็แล้วแต่เนาะอันนี้เป็นแค่เขาบอกว่าเออคราวนี้แหละ แต่ผมใช้อย่างนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยฮะ อ่าส่วนโคนก็กบๆเอาไว้หาหญ้าหาอะไรมากบไว้ เพื่อรักษาความชื้นครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กล้วยแบบนี้เองฮะ ฮะก็ไม่ไม่เยอะนะครับต้นหนึ่งก็ คือตลอดอายุของกล้วยเนี่ยจริงๆแล้วผมใส่ประมาณ สามสี่ กำมือเท่านั้นเองนะครับผม แต่ไม่ได้ใส่ทีเดียวไงทยอยใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับเดี๋ยวเราก็ได้กล้วยใหญ่ๆสวยอย่างนี้ อ่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า มา ว่าเมื่อคืนฝนตก ก็มาใส่ปุ๋ยกันเท่านั้นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการทำงานไปผมชอบครับทำไปถ่ายไปเก็บไว้ให้ลูกหลานดู คือยังไงลูกหลานผมทำเกษตรมันก็จะได้กลับมาเปิดดูก็เท่านั้นเองนะครับผม โอ้ยเดี๋ยว เนี่ยครับใหญ่แล้ว สงสัยจะตัดได้แล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูสักสองสามวันละ อ๋อยังครับอีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะท่านี้แล้วกันนะครับอ่า สวัสดีครับ